สุขสันต์วันเกิดครับ
นั่งลง นั่งลง กราบลง กราบ โอ้ อีนี่มันจึงจะมาผอม เพราะว่าต้องอวยพรให้มันผอม อวยพรแล้วแม่
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ อายุยืน รวยๆ
อายุยืน รวยๆ ดีเนาะ สร้างสรรค์เนาะ เอามาถวาย มีใครถวายมานี่
อันนี้ย่าค่ะ
โอ้ ย่ากระติกเนาะ น้ำผึ้ง โอ้ นี่แท้เด้อ โอ้ ที่ผ่านมานะไม่แน่ใจ อันนี้แท้เด้อ เดี๋ยวดมดูก่อน น้ำตาล 100% ย่าโดนต้มอีกแล้ว
อันนี้ของพ่อ
ฮะ
ของพ่อของพ่อ
โอ้ ดีมาก ดีมาก อ้าว ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง พนมมือได้ไหม ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง เป็นคนดีของตัวเอง พอเป็นคนดีของตัวเองแล้วมันก็จะเป็นคนดีของพ่อแม่ คนดีคืออะไร คนดี พระพุทธเจ้าบอกว่าดีด้วยกาย ดีด้วยวาจา ดีด้วยใจ แต่ถ้าคนดีของพ่อแม่ก็คือความกตัญญู ความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดี ถ้าคนมีความกตัญญูแล้วจะไม่ไปสู่ที่ต่ำ มีแต่เจริญรุ่งเรือง ถ้าเรากตัญญูต่อตัวเอง เราต้องคิดว่าเราพอจะอยู่ในโลกนี้ได้โดยไม่ขอเงินคนอื่นได้หรือยัง เรามีอาชีพที่เลี้ยงตัวเองและมีความสุขพอหรือยัง อาชีพนั้นไม่จำเป็นต้องเป็นราชการหรอก เป็นอะไรก็ได้ที่เป็นตัวเรานะ แล้วเลี้ยงตัวเราได้ พอแล้ว เรียนหนังสือเพียงแต่เอาความรู้ ส่วนความสามารถต้องหาตั้งแต่ตอนนี้แหละ แล้วเรามีความกตัญญูเป็นพื้นฐาน เรารู้จักบริการพ่อแม่ญาติพี่น้อง หลังจากเรารวยแล้วเราก็ตอบแทนสังคม ชีวิตคนก็มีแค่นั้นแหละ แล้วเราก็จะสมปรารถนา ขอให้เจริญรุ่งเรืองเด้อ ทุกๆ ด้าน กราบลง โอ้ ค่ากราบเนี่ยอาจจะได้เงินนะนี่ โอ้โห ขอให้จ่อย หนักกี่กิโล อ๋อ ตัวตายแล้วบัดนี้ มันต้องลดหุ่นนะ ลูกหลานมาคารวะ ความกตัญญู